สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ ผู้พันนะครับจะพาเพื่อนๆไปทำระบบน้ำหยดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านเรานี่อากาศร้อนครับ ก็เราก็จะช่วยแบ่งเบาภาระให้ต้นไม้ ในกระถางหรือต้นไม้ในดินก็ได้ครับ ก็จะได้ให้เขาได้ รับความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาโดยการใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เมื่อเราไม่อยู่บ้านกลางวันเนี่ยโอ้โหแดดเผาผ่านต้นไม้นะครับ บางทีกลับมาต้นไม้เหี่ยวเฉาเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่มีเวลารดน้ำก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ ผู้พันจะแนะนำก็จะมีขวดเนี่ยครับขวด เหลือใช้นะครับที่จะใช้ทำนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วขนาด 2 ลิตรนะครับ ที่ผู้พันทำวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีขวดขนาด 600 ซีซี นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ก็จะมีเป็นเชือกนะครับ หรือ ผ้าด้ายนะครับ จะได้ใช้ในการทำระบบน้ำหยด นะครับ น้ำจะไหลผ่านได้สะดวก นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ อาจจะใช้เศษผ้า ก็ได้นะครับ เอาตามสะดวกที่หาได้ แล้วก็จะมีแผ่นฟอยล์เนี่ยนะครับ เดี๋ยววิธีการในการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผู้พันจะทำให้รับชมครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับผู้พันก็ทำระบบน้ำหยดแบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้รับชม เพราะว่าการเรานำขวดนะครับเหลือใช้มาใช้ประยุกต์ใช้ก็ มีประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ เวลาเราไม่ใช้แล้วขวดพลาสติกเราก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้ประโยชน์ ก็ถ้าผู้พันแนะนำนะครับ เผื่อเพื่อนๆนำไปต่อยอดก็คือว่าถ้าต้องการขวด ที่ ใหญ่ขึ้นนะครับ ปริมาณน้ำก็เยอะขึ้น ระบบน้ำหยดก็จะใช้เวลาเยอะขึ้น ก็นำไปประยุกต์เปลี่ยนเป็นขวดที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีก็เหมือนกันนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆจะได้ นำไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับวันนี้ผู้พันก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบ แล้วก็ ยังไงผู้พันขอร้องช่วยฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้พันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ